สวัสดีครับ กลับมาพบกันในเช้าวันจันทร์ที่ สิบสาม มิถุนายนนะครับ เพื่อที่เราจะมาวิเคราะห์ทิศทางราคาทองคำและค่าเงินบาท เพื่อจะนำไปใช้ในการตัดสินใจซื้อขายทองคำและเงินบาท จากกราฟรายวัน ราคาทองคำเมื่อวันศุกร์นั้นมีการแกว่งตัวผันผวน ก่อนที่จะดีดตัวขึ้นมาปิดที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ ระหว่างการซื้อขาย ราคาทองคำทรุดตัวลงไปทำจุดต่ำที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า เหรียญ แท่งเทียนมีลำตัวขาวขนาดยาว คือเป็นการเปิดต่ำปิดสูง แท่งเทียนมีเงาส่วนล่าง ซึ่งสะท้อนถึงแรงซื้อจากแนวรับที่มีเข้ามา สัญญาณ อาร์ เอส ไอ เป็นบวก ขณะที่สัญญาณ ดี เอ็ม ไอ ขาดทิศทางที่ชัดเจน ทำให้ราคาทองคำมีแนวโน้มแกว่งตัวออกด้านข้างในทิศทางขึ้น หรือที่เราเรียกว่า ไซด์เวย์อัพ ภายในกรอบ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า เหรียญ ราคาทองคำจะยืนยันการปรับตัวขึ้น เมื่อราคาทองคำสามารถยืนปิดเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เหรียญ ปัจจัยหรือตัวแปรที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำในช่วงนี้ คือตัวเลขเงินเฟ้อประจำเดือนพฤษภาคมของสหรัฐอเมริกาเพิ่มจาก แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ทำให้ตลาดคาดว่าการประชุมในช่วงถัดไปเฟดจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเป็นขึ้นมา ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ จากที่เคยวิเคราะห์ว่าน่าจะเพิ่มเพียง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ บวกกับแรงกดดันที่เกิดการไถ่ถอนเงินลงทุนจากตลาดทุนทั้งในสหรัฐและนอกสหรัฐ ทำให้ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้น แต่เม็ดเงินลงทุนบางส่วนจะกลับเข้าซื้อทองคำเพื่อสกัดเงินเฟ้อ ในระยะสั้นราคาทองคำมีกรอบแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า เหรียญ และ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด เหรียญ และมีกรอบแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญ และ หนึ่ง พันแปดร้อยยี่สิบแปด เหรียญ กลยุทธ์สำหรับการซื้อขายทองคำในวันนี้ แนะนำให้เปิดสถานะซื้อ Open Long ช่วงที่ราคาทองคำอ่อนตัวลงระหว่างการซื้อขาย เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า เหรียญ และตัดขาดทุนเมื่อราคาทองคำปรับตัวลดลงปิดต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า เหรียญ และแนะนำให้เปิดสถานะขาย Open Short เมื่อราคาทองคำปรับตัวเข้าหาแนวต้านที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า เหรียญ เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า เหรียญ และแนะนำให้ตัดขาดทุนเมื่อทองคำปรับตัวขึ้นปิดเหนือ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า เหรียญ ทิศทางของค่าเงินบาท จากกราฟรายวัน เราจะเห็นว่าค่าเงินบาทมีการเคลื่อนตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง กราฟรายวันแสดงถึงค่าเงินบาทกำลังปรับตัวขึ้นทดสอบแนวต้านของจุดสูงเก่าที่ สามสิบสี่บาท แปดสิบห้า สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ แรงขายทำกำไรที่มีออกมา กดให้ค่าเงินบาทลงมาปิดที่ สามสิบสี่บาท เจ็ดสิบสาม สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ แท่งเทียนปรากฏเงาส่วนบนหรือ Upper Shadow สะท้อนถึงการเกิดแนวต้าน สัญญาณ ไอ เอส ไอ เป็นบวก แต่มีแนวโน้มที่จะเกิดสัญญาณ Bearish Divergence ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนให้ระวังถึงช่วงปลายตลาดขาขึ้น ขณะที่สัญญาณ ดี เอ็ม ไอ แสดงถึงทิศทางการปรับตัวขึ้น ค่าเงินบาทจึงเคลื่อนตัวไปตามช่องแนวโน้มขาขึ้นระยะกลาง ค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ค่าเงินบาทอ่อนตัว ในระยะสั้น ค่าเงินบาทมีกรอบแนวต้านอยู่ที่ สามสิบสี่บาทแปดสิบห้า สตางค์ และ สามสิบห้าบาทสอง สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ และมีกรอบแนวรับอยู่ที่ สามสิบสี่บาทห้าสิบสี่ สตางค์ และ สามสิบสี่บาท สามสิบเจ็ด สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ กลยุทธ์สำหรับการซื้อขายค่าเงินบาทในวันนี้ แนะนำให้เปิดสถานะซื้อช่วงที่ค่าเงินบาทปรับตัวลดลงระหว่างการซื้อขาย เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ สามสิบสี่บาท แปดสิบห้า สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ และแนะนำให้ตัดขาดทุนเมื่อค่าเงินบาทปรับตัวลดลงปิดต่ำกว่า สามสิบสี่บาท ห้าสิบหก สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ และแนะนำให้เปิดสถานะขาย Open Short เมื่อค่าเงินบาทปรับตัวเข้าหาแนวต้านที่ สามสิบสี่บาท แปดสิบห้า สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ สามสิบสี่บาทหกสิบเก้าสตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ ตัดขาดทุนเมื่อค่าเงินบาทปรับตัวขึ้นปิดเหนือ สามสิบสี่บาทแปดสิบห้าสตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ และนี่คือทิศทางราคาทองคำและค่าเงินบาทประจำวันจันทร์ที่ สิบสาม มิถุนายน สวัสดีครับ